เก้าสิบห้า การเอาชนะ วิธีเอาตัวรอดจากการตกเป็นเหยื่อของคนประเภทที่สองนี้ คือการยอมทุกอย่างแบบไร้เงื่อนไข ยอมแบบไม่ต้องสนใจ เรื่องความถูกผิดของฝ่ายใด ยอมแบบไม่ต้องคำนึงถึงความยุติธรรม หรือความได้เปรียบเสียเปรียบกัน ยอมตั้งแต่เริ่มแรกของการมีปฏิสัมพันธ์กับเขาคนนั้น อย่างนี้ผมก็หมดโอกาสที่จะปลุกให้เขาตื่นจากการหลับไหลนะสิครับ ผมถาม ถ้าคุณทำตามที่ผมบอก คุณอาจจะเป็นผู้ที่ช่วยให้เขาตื่นได้ เพราะเขาจะไม่เคยชินกับการแสดงออกซึ่งความรักด้วยการยอม ที่ในชีวิตเขาอาจจะไม่เคยได้รับประสบการณ์ที่เปี่ยมด้วยความรักอย่างที่คุณแสดงต่อเขานี้เลยก็ได้ และเมื่อเขาได้สัมผัส มันอาจจะทำให้เขาเกิดความฉงนในช่วงแรก และเมื่อเขาได้สติกลับคืนมา ทบทวนว่ามันคืออะไร จนท้ายที่สุด ประสบการณ์แห่งความรักที่คุณมอบให้กับเขานั่นแหละ ที่จะเป็นตัวเปรียบเทียบกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ ถ้าโชคดีเขาก็จะตื่น แต่ถ้าคุณไม่ได้กระทำต่อเขาด้วยความรักอันบริสุทธิ์ใจแล้ว นอกจากคุณจะหมดโอกาสในการช่วยเขา คุณก็จะตกเป็นเหยื่อแทน เราจะรู้ได้อย่างไรครับ ว่าสิ่งที่เราแสดงออกนั้น คือความรักที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง ทุกครั้งที่คุณตัดสินใจ จะพูดอะไรหรือทำสิ่งใดกับใคร ขอให้คุณเปรียบเทียบค่าในหัวใจของคุณดูก่อน ว่ามีสิ่งไหนมากกว่ากัน ระหว่างความรักความปรารถนาดี กับความต้องการเอาชนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีความต้องการเอาชนะมากกว่าความรัก ขอให้คุณคิดทบทวนก่อนว่า สมควรพูด สมควรกระทำสิ่งนั้นหรือไม่ ความต้องการเอาชนะหรือครับ ผมถามใช่ ความต้องการเอาชนะ คือปรากฏการณ์ของความมีตัวตน อีโก้ของคุณ บางครั้งคุณอาจจะเข้าใจสับสน และใช้ความรักมาเป็นข้ออ้าง เพื่อการเอาชนะทับซ้อนเข้าไปอีกทีก็ได้ การใช้ความต้องการเอาชนะนำหน้าความรัก หมายถึงการที่คุณพยายามทำให้เขายอมคุณ ไม่ว่าจะยอมด้วยเรื่องอะไร ยอมแพ้ ยอมเชื่อ ยอมฟัง ยอมรับยอมปรับยอมเปลี่ยนเป็นต้น ซึ่งการยอมทั้งหลายเหล่านี้ ถ้ามันไม่เกิดขึ้นจากความรักที่คุณมีต่อเขาจริงๆแล้วแล้วก็ มันก็เป็นเพียงความต้องการมีอำนาจเหนือต่อการยอมเหล่านั้นเท่านั้น การที่คุณเชื่อมั่นในความคิดของคุณ แต่คุณไม่สามารถอธิบายให้เขาเข้าใจตามที่คุณเชื่อได้นั้น มันไม่ใช่ความผิดของเขา และเมื่อมีกรณีถกเถียงกันขึ้น ผลที่ตามมาจึงมักกลายเป็นความขัดแย้ง และความแบ่งแยก คนที่แบ่งแยกคือตัวคุณเอง คุณได้แบ่งเขาเป็นคนที่เชื่อ กับคนที่ไม่เชื่อออกจากกัน ซึ่งการที่คุณเรียกคนที่ไม่เชื่อว่าไม่เป็นพวกของคุณ วินาทีนั้น คุณได้กำจัดเขาออกไปจากตัวคุณ ซึ่งนั่นจะเป็นสิ่งที่ผิดพลาดอย่างมาก คุณต้องเข้าใจว่าสิ่งนี้มันเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วขณะที่เขาและคุณต้องการเวลาอีกสักระยะ คุณไม่มีสิทธิ์ตัดสินคนเหล่านั้น ขอให้คุณโปรดระมัดระวังให้ดี เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียด เหนือกว่าการเอาชนะแบบพื้นฐานทั่วไป มันคือการพยายามเอาชนะต่อความเชื่อ เช่น เชื่อฉันดีกว่า ของฉันถูกต้องกว่า ซึ่งถ้าตรงนี้คุณไม่ได้ใช้ความรักเป็นตัวนำ มันจะกลับไปลงเอยที่การเอาชนะแบบพื้นฐาน หรือแบบที่พวกคุณเคยชินกัน นั่นคือการสร้างอำนาจเหนือ ด้วยรูปลักษณ์ภายนอก เช่นต้องทำให้ยิ่งใหญ่กว่า ทำให้มีมากกว่า ทำให้ดูดีกว่า ทำให้สวยกว่า หรือแม้กระทั่งการพยายามทำให้ดูน่าเลื่อมใสกว่า ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงแค่เปลือกนอก มันไม่ใช่อำนาจที่แท้จริง อำนาจที่แท้จริงคือความรักเท่านั้น การใช้ความรักนำทุกสิ่งทุกอย่าง ผลของมันย่อมได้มาซึ่งชัยชนะ ในที่สุดอยู่แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องเอาความต้องการเอาชนะ มาเป็นตัวนำการกระทำของคุณเลย และถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้ใช้ความรักเป็นตัวนำ มันก็เท่ากับคุณไม่ได้ชื่อว่าเป็นตัวแทนของพระองค์ไปโดยปริยาย โปรดทำความเข้าใจตรงนี้ให้ดีนะครับ ผมคิดว่าผมพอเข้าใจสิ่งที่คุณพูดแต่ก็ไม่เต็มร้อยนะครับ ไม่เป็นไร คุณมีคุณสมบัติหนึ่งที่คนอื่นไม่มีอยู่แล้ว นั่นคือการมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า พระองค์จะบอกคุณเองแบบคำต่อคำ นาทีต่อนาที พระองค์จะติดตามผมตลอดเวลาเลยหรือครับ ใช่ พระองค์จะติดตามคุณและทุกคนที่รับฟังเสียงของพระองค์ และปฏิบัติตามความประสงค์ของพระองค์ ใครก็ตามที่ทำแบบนี้ได้ เขาก็จะมีดวงจิตที่มีคุณสมบัติ คล้ายกับพืชและสัตว์ ที่คุณเคยบอกว่า พวกเขาได้เปรียบพวกคุณ ที่จริงพวกคุณไม่ได้เสียเปรียบหรอก คุณได้เปรียบด้วยซ้ำ เพราะคุณมีทุกอย่างที่มีประสิทธิภาพ คุณมีร่างกายที่สามารถทำอะไรก็ได้ คุณมีสมองที่คิดได้ สัตว์และพืชเหล่านั้นต่างหากที่ไม่สามารถทำอะไรได้ นอกจากสิ่งที่ถูกกำหนดให้ทำ เอาล่ะ ผมคิดว่าคุณจะต้องกลับไปที่โลกของคุณวันนี้เลย เรามีเวลาเตรียมตัวกันอีก สองถึงสาม ชั่วโมง คุณมีอะไรจะถามผมเพิ่มเติมอีกไหมครับ ฮะ ว่าอย่างไรนะครับ ทำไมถึงรีบด่วนขนาดนั้นล่ะ ขอเวลาให้ผมได้อยู่กับภรรยาของผม อีกสัก สองสาม วันได้ไหมครับ ประตูที่ สิบหก มีกำหนดการเปิดวันนี้เวลาก่อนเที่ยงเล็กน้อย ไม่งั้นก็ต้องรอประตูที่ห้า ซึ่งมันจะเปิดในอีกสิบปีข้างหน้า ผมคิดว่ามันนานเกินไปสำหรับภารกิจที่คุณได้รับมาในครั้งนี้ ไม่มีประตูอื่นอีกหรือครับ มีประตูที่ดาวพุธ มันจะเปิดในอีกประมาณหนึ่งปี แต่เราต้องเดินทางจากดาวถึงร่านี้ ไปยังดาวดวงหนึ่ง ในระบบสุริยะจักรวาลของเราก่อน แล้วก็รอให้ประตูนั้นเปิด เพื่อไปยังดาวพุธ หลังจากนั้นจึงเดินทางจากดาวพุธ ไปยังดาวโลกของคุณอีกที ซึ่งการเดินทางด้วยวิธีนี้ จะต้องเป็นรูปธรรมกึ่งพลังงานแบบผมเท่านั้น ถ้าเป็นกายภาพล้วนๆแบบคุณ จะไม่สามารถทำได้ เพราะขั้วแม่เหล็กในเซลล์ร่างกายของคุณ จะเกิดความเสียหาย ซึ่งการเดินทางด้วยยานบินของผม แค่จากดาวพุธถึงดาวโลกของคุณ จะต้องใช้เวลาทั้งสิ้นไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว หนึ่งวันเลยหรือครับ นี่ขนาดว่ายานของคุณเดินทางด้วยความเร็ว เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อวินาทีแล้วนะครับ ใช่ครับ ผมไม่มีทางเลือกอื่นแล้วใช่ไหมครับ ผมถามย้ำ ครับ และอีกเหตุผลหนึ่งที่คุณสมควรต้องกลับในวันนี้ คือจะไม่มีใครสามารถพาคุณกลับไปยังโลกของคุณได้อีกแล้ว เพราะรูปธรรมชั้นสูงทั้งหมดที่จะถูกส่งไปวันนี้ เป็นเที่ยวสุดท้ายแล้ว ไม่มีใครอีกแล้วนอกจากผมคนเดียว แต่ผมก็ไปไหนไม่ได้ ผมต้องประจำการอยู่ที่นี่ ท่านรู้ทอนพูด หมายความว่าเฮฟเฟและฟรีทัสจะพาผมกลับ ซึ่งผมจะได้โดยสารไปกับยานบินของพวกเขา อย่างนั้นใช่ไหมครับ ถูกต้อง ถึงแม้ว่าความอาลัยอาวรณ์ต่อคูฮารุจะยังคงคุกรุ่นอยู่ในจิตใจของผมอยู่ตลอดเวลา แต่ฮอร์โมนแห่งความกระหายใคร่รู้กลับพลุ่งพล่านขึ้นมามากกว่า ผมรู้สึกว่าหัวใจผมเต้นแรงขึ้นมาทันที ที่รู้ว่าผมจะได้ขึ้นไปนั่งบนยานบินของมนุษย์ต่างดาวพวกนี้ งั้นตกลงครับ ผมจะไปกับพวกเขา ดีมาก ท่านรูทรพูด ผมต้องทำอะไรบ้างครับ ระหว่างที่โดยสารไปกับยานของคุณ ผมหันไปถามเฮฟเฟและฟรีทัส ไม่ต้องทำอะไรครับ เฮฟเฟตอบ เออ ผมหมายถึงว่าผมต้องเปลี่ยนชุดหรืออะไรอย่างนั้นหรือเปล่าครับ ผมถาม พร้อมกับชี้ไปที่ชุดเขาทั้งสอง เพราะคิดว่ามันน่าจะเหมือนกับการได้ใส่ชุดอวกาศ อืม ไม่ต้องก็ได้ครับ ชุดนี้ก็ไปได้ เพราะคุณไม่ใช่นักบิน ถ้าเป็นนักบินจำเป็นต้องใส่ครับ ฟรีทัสตอบบ้าง แล้วระหว่างที่โดยสารมีข้อควรปฏิบัติอะไรไหมครับ ผมจะได้ทำตัวถูก ผมรู้สึกว่าตัวเองกระตือรือร้นเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องนี้ ในฐานะผู้โดยสารไม่ต้องทำอะไรเลย แต่สำหรับนักบินมีกฎข้อบังคับมากมายเลยครับ ท่านรู้ถอนตอบ ดีแล้วที่คุณพูดเรื่องนี้ขึ้นมา ท่านรู้ถอนพูด เนื่องจากเฮฟเฟและฟรีทัสเป็นนักบินฝึกใหม่ ที่จริงพวกเขายังต้องฝึกบินให้เกิดความชำนาญอีกสักระยะหนึ่งก่อน ถึงจะได้รับอนุญาตให้บินระหว่างดาวได้ แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ เรามีความจำเป็นต้องเพิ่มกองกำลังเป็นจำนวนมาก และเขาทั้งสองก็เป็นสองคนสุดท้ายที่เมืองของเราเหลืออยู่ ถึงแม้ว่ามาตรฐานเรื่องทักษะการบินของเขาทั้งสองยังไม่ครบตามข้อกำหนด แต่เราก็ต้องยอมให้เขาบิน ซึ่งโดยปกติยานที่มีผู้โดยสารไปด้วย นักบินจะต้องมีประสบการณ์การบินระหว่างดาวมาแล้วอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสิบเที่ยว ซึ่งนั่นเท่ากับว่าคนคนนั้นต้องเคยไปประจำการบนโลกมาแล้วไม่น้อยกว่า สองพัน ปี แต่ตอนนี้ทั้งสองเพิ่งฝึกบินมาได้ไม่นาน ที่จริงเพิ่งจะฝึกลงจอดโดยไม่มีพี่เลี้ยงได้เมื่อวานนี้เองด้วยซ้ำ และยังไม่เคยบินไปยังโลกของคุณเลย แม้สักครั้งเดียว เนื่องจากการขับยานบินนี้ต้องใช้สมาธิขั้นสูงสำหรับการเพ่งให้เกิดปฏิกิริยา การเร่งอนุภาคของเครื่องแหวกสนามแม่เหล็กให้ทางออก ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงสูงมากที่เรามีผู้โดยสารขึ้นไปอยู่กับนักบินฝึกใหม่ ดังนั้นฉันขอตั้งกฎสำหรับคุณ อาริยา ขอให้คุณตั้งสมาธิให้แน่วแน่ โดยให้คุณกำหนดลมหายใจตลอดเวลา ห้ามพูดห้ามถามใดๆ จนกว่าจะได้รับอนุญาต ครับ ผมตอบทันทีที่เขาพูดจบ ส่วนเธอทั้งสอง กฎของพวกเธอต้องเคร่งครัดมากกว่าเดิม โดยทุกข้อต้องไม่มีความผิดพลาดแม้สักครั้งเดียว ฉันขอเลือกให้อารยาไปกับยานของเธอ เฮฟเฟ ครับผม เฮฟเฟตอบ